พยาบาล วิชาชีพที่ไม่ได้มีลักษณะการใช้ชีวิตที่หลากหลายสักเท่าไหร่ ทำงานดูแลผู้ป่วยอย่างสุดกำลัง หลังลงเวรอาจแวะซื้ออาหารที่ชอบ เพื่อรับประทานเยียวยาร่างกายที่เหนื่อยล้ามาในแต่ละวัน หลับพักผ่อนเพื่อเติมพลัง พร้อมรับกับการดูแลผู้ป่วยในวันถัดไป วนซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จบ เธอ ลูกเป็นอะไรก็ไม่รู้ พ่นยาที่หมอให้มาเมื่อเย็นแล้วก็ยังไอไม่หยุด ไอหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ ตอนนี้ปากก็บวม ตาก็บวม ตอนนี้ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี เป็นมาตั้ง 30 กว่านาทีแล้วนะ ร้องไห้จนเมื่อกี้ย่าเขาเพิ่งกล่อมจนหลับไป แต่ปากยังดูบวมอยู่เลย ฉันเป็นกังวลมากเลย ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี เดี๋ยวเปิดกล้องวิดีโอก่อน โอเค เราเห็นแล้วนะ ตอนนี้ก็คือหายใจยังดูปกติดี ก็ระหว่างนี้ก็ดูการหายใจไปก่อน ถ้ามีอาการผิดปกติมากขึ้นไปหาหมอก่อนได้เลย หรือถ้าตัวเองไม่สบายใจอะไรโทรมาหาเราได้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวเราลงเวรเสร็จแล้วเราจะไปหาที่บ้าน ปัจจุบันเทคโนโลยีเป็นส่วนสำคัญมากที่ทำให้การดำรงชีวิตง่ายขึ้น และทำให้ชีวิตของฉันสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งพยาบาลและแม่ที่ดีได้อย่างสมบูรณ์แบบในคราวเดียวกัน ฉันปฏิบัติงานอยู่ที่ศูนย์ผู้สูงอายุศิริราชสมุทรสาคร มีผู้สูงอายุมากมายเดินทางเข้ามารักษา และสิ้นสุดกระบวนการรักษามากมาย ด้วยระยะเวลาการรักษาที่บางรายอยู่ยาวนานตั้งแต่ 1-3 เดือน บางครั้งเกิดความผูกพัน ความคิดถึงเล็กๆก่อขึ้นในจิตใจ ปัจจุบันทางหอผู้ป่วยมีโครงการโทรศัพท์ติดตามอาการผู้ป่วยภายหลังจากการจำหน่าย นั่นคือวันที่พวกเราเฝ้ารอคอย บุคคลที่พวกเราคิดถึงจะเป็นอย่างไรบ้าง บางครั้งแค่ได้ยินเสียงก็กำซาบไปถึงในหัวใจ เราในฐานะผู้คนที่เคยเฝ้าทนุถนอมดูแลมา ก็ยิ้มชื่นใจหน้าบานไม่เป็นวันๆ ในยุคที่วิวัฒนาการด้านเทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ ทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น และนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้พบโรคใหม่ ที่นำไปสู่การศึกษาวิจัยเพื่อการรักษาต่อในอนาคต ซึ่งทางฉันเองเคยมีโอกาสได้ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคทาโกซึบุ คาร์ดิโอไมโอพาธี รวมกับอาการทางผู้สูงอายุอื่นๆ ซึ่งความพิเศษของผู้ป่วยรายนี้คือ หากผู้ป่วยนอนตะแคงทางด้านซ้าย เครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจจะไม่ปรากฏคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ผู้ป่วยรายนี้จะไม่สามารถนอนระดับต่ำกว่า 30 องศาได้ และข้อห้ามอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในวันแรกที่ได้รับการส่งเวรจากหอผู้ป่วยต้นทาง ฉันและทางทีมกังวลเป็นอย่างยิ่งในการดูแลผู้ป่วยรายนี้ เมื่อผู้ป่วยมาถึงได้มีการดูแลผู้ป่วยโดยใช้ข้อมูลจากทาง ChatGPT Gemini และทีมสหสาขามาร่วมออกแบบแผนการพยาบาล แต่ก็ได้มีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลกับทีมอยู่เสมอ ผู้ป่วยอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว วันแรกที่ผู้ป่วยได้รับประทานอาหารทางปาก วันนั้นผู้ป่วยถึงกับพูดกับฉันว่า ผมเคยหมดหวังไปแล้วว่าชีวิตนี้จะไม่ได้กลับไปกินข้าวทางปากอีก ขอบคุณนะ ที่เข้ามาให้ความหวังลมๆแล้งๆกับผมทุกวัน จนวันนี้คุณพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นจริงได้ ขอบคุณมากนะครับ พยาบาลที่นี่ใส่ใจจนไม่อยากกลับบ้านเลย แต่ก็อยากกลับไปทานข้าวฝีมือแม่บ้านที่บ้านเหมือนกัน ผมทราบมาตลอดว่าตอนที่ผมอยู่ที่นี่คุณอัปเดตอาการผมกับคุณแม่บ้านที่บ้านทางไลน์ตลอดเลย ขอบคุณมากนะครับ พัทลุงกับสมุทรสาครเหมือนไม่ได้ไกลจากกันเลย ผมเคยคิดว่าโรคที่ผมเป็นคือโชคร้าย แต่ผมได้มาอยู่ที่นี่คือความโชคดีอย่างหนึ่งแล้วล่ะครับ ขอบคุณคุณมากอีกครั้งนะคะ ที่ให้พยาบาลได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีในครั้งนี้ จะพอเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าพยาบาลจะขอนำเรื่องราวของคุณไปเล่าเสริมพลังใจให้ผู้ป่วยท่านอื่นต่อไปค่ะ สำหรับพยาบาลที่นี่ ปาฏิหาริย์ก็ยังสร้างมาแล้ว ขอแค่เรื่องแค่นี้ ทำไมผมจะไม่ยินดีล่ะครับ ตั้งแต่ฉันจำความได้ ฉันวนเวียนอยู่กับโรงพยาบาล เฝ้าคุณย่าที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง โรงพยาบาลประจำจังหวัดสมัยนั้นเต็มไปด้วยความแออัด เทคโนโลยีที่ไม่ทันสมัย ฉันตั้งปณิธานในใจ ฉันจะเป็นพยาบาล ฉันจะกลับมาดูแลผู้คน ความแออัดพวกนี้จะต้องหมดไป จนเมื่อ 10 ปีต่อมา ฉันจบมาเป็นพยาบาล แต่ฉันก็ยังพบว่าสิ่งที่ฉันฝันไว้ในอดีตไม่เคยเป็นจริงเลย ฉันยังคงเห็นผู้สูงอายุคุ้ยถังขยะที่ข้างถนน นอนใต้สะพานลอย หนักที่สุดคือ ระหว่างที่ฉันพักอยู่ที่บ้าน มีเพื่อนบ้านเดินมาตามฉันให้ไปดูคุณยายที่นอนอยู่บ้านคนเดียว ป่วยซม ไร้คนดูแล ทุกสุดท้าย ฉันทำได้เพียงดูแลให้คุณยายเสียชีวิตอย่างสมเกียรติในวาระสุดท้ายเท่านั้น จนเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล ในช่วงระยะท้ายของคุณปู่วัยใกล้ 100 ปี ท่านเป็นสมองเสื่อมที่มีอาการหูแว่วประสาทหลอน ร่วมกับมีอาการหลงผิด ท่านเล่าเรื่องราวในเชิงสั่งเสียว่า คุณทวดเป็นชาวจีนที่หนีความยากจนมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ ท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระมหากษัตริย์ไทย ให้ตั้งรกรากทำมาหากิน ให้ได้ใช้นามสกุลไทย ท่านจึงตั้งนามสกุลเราว่า จิรศักดิ์ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจของลูกหลาน ว่าเราจะเป็นศักดิ์เล็กๆ ที่จงรักภักดีต่อแผ่นดินและพระมหากษัตริย์สืบไป คุณปู่เมื่อครั้งหนุ่มๆ ท่านจึงอาสาเป็นทหารออกรบช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลานในนามของพยาบาลของมหิดล ขอจงตั้งใจ ตั้งมั่น ทำเพื่อแผ่นดินให้มาก สมดังปณิธานของพระองค์ท่าน หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน คุณปู่ท่านก็ได้จากฉันไปตลอดกาล การสูญเสียครั้งนี้ทำให้ฉันตัดสินใจครั้งใหญ่ ฉันทำเรื่องขอย้ายงานมาที่ศูนย์วิทยาการผู้สูงอายุศิริราชสมุทรสาคร หรือชื่อในปัจจุบัน ศูนย์บริการสุขภาพผู้สูงอายุศิริราชสมุทรสาคร ฉันจะไม่รอโอกาสอีกต่อไป แต่ฉันจะสร้างมันด้วยตัวเอง ด้วยประสบการณ์การทำงานด้านคุณภาพและพัฒนางานด้านนวัตกรรมมามากกว่า 5 ปี และใจที่ตั้งมั่นจะพัฒนานวัตกรรมที่ทำให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ร่วมกับความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี โดยเฉพาะแอปพลิเคชันใหม่ๆ อาทิ ChatGPT Gemini และอื่นๆ แต่ก่อนหลายชิ้นงานของฉันเคยเป็นแค่แบบร่างความฝันที่ไม่เคยสำเร็จ เพราะฉันวาดรูปไม่ได้ แต่ในวันนี้ตัวช่วยเหล่านี้สามารถสร้างสรรค์ภาพต่างๆ ให้ได้สมดังใจนึกของฉันด้วยคำสั่งเพียงไม่กี่ประโยค ในชีวิตของฉันพบการจากลาผู้สูงอายุผู้เป็นที่รักไปแล้วถึงสองคน และในทุกช่วงเวลาที่กำลังดำเนินไป พ่อ แม่ อายุที่มากขึ้น เส้นผมที่กำลังเปลี่ยนสีไป ความหย่อนคล้อยบนใบหน้า เป็นเครื่องเตือนใจฉันว่า นาฬิกานับถอยหลังได้เริ่มทำงานแล้ว ฉันไม่สามารถหยุดยั้งกาลเวลาได้ แต่ฉันสามารถชะลอความเสื่อมถอยของผู้สูงอายุได้ด้วยเทคโนโลยีและองค์ความรู้ที่ฉันมี นอกจากฉันจะได้อยู่กับบุคคลที่ฉันรักให้ได้นานขึ้น ผู้คนในสังคม เขาก็จะได้บุคคลผู้เป็นที่รักของเขาอยู่รอบๆตัวเขาได้นานขึ้นอีกเช่นเดียวกัน คุณปู่ หนูไม่กล้าลาออกจากพยาบาลหรอกค่ะ เพราะตั้งแต่ลืมตามา หนูก็เห็นคุณอาที่เป็นพยาบาล ตัวหนูเองก็ใช้ชีวิตในโรงพยาบาลซะเป็นส่วนใหญ่ หนูรู้เลยว่าต่อจากนี้ไปนี่แหละคือชีวิตและลมหายใจที่เหลือของหนู อีกอย่างนะคะ คุณปู่เคยบอกว่าถ้าหนูลาออก คุณปู่จะมาหลอกผีหนูทุกวัน หนูกลัวคุณปู่จะเหนื่อย ดังนั้นหนูไม่ลาออกแน่นอน คุณปู่อยู่บนฟ้า คอยดูความสำเร็จของหลานคนนี้นะ หนูจะไม่ทำให้คุณปู่ผิดหวังแน่นอน 3 ปีแล้วสินะ ที่เราไม่ได้เจอกัน